ต้องบอกเลยว่ามันอร่อยมากครับ ที่อยู่ในภาชนะข้างหน้าพลนะครับ นี่คือมิลค์โทสต์ที่พลเพิ่งรับประทานเสร็จไปครับ ส่วนประกอบมีอยู่ไม่กี่อย่างขนมปังรอยัลแผ่นหนา นมสด เนย และน้ำตาล เท่านั้นเองครับ มิลค์โทสต์นะครับเป็นสูตรที่พลคิดค้นขึ้นมาครับ มีความใกล้เคียงกับเฟรนช์โทสต์นะครับ แต่จะไม่มีส่วนประกอบของไข่ครับ เนื้อสัมผัสของเขาจะมีความใกล้เคียงกับพุดดิ้งครับ เพื่อนๆคงอยากจะเห็นภาพแล้วว่าเป็นยังไง ไปทำพร้อมกันเลยครับ แล้วเราก็จะคว่ำด้านที่มีเนยเนี่ยครับลงบนกระทะครับ นี่คือนม เก้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เราจะค่อยๆเทลงบนขนมปังครับ ด้านบนของขนมปังนะครับ เราจะเคลือบด้วยน้ำตาลบางๆครับ หลังจากนั้นนำไปตั้งไฟนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ น้ำตาลด้านบนก็จะละลายเล็กน้อยครับ แนะนำให้เสิร์ฟในกระทะร้อนนะครับ ความพิเศษของเขานะครับก็คือเนื้อที่เด้งๆนะครับ ที่ฉ่ำไปด้วยนมนะครับ เวลาที่เรารับประทานนะครับ เจาะลงไปเนี่ยครับ เนื้อสัมผัสของเขาจะหนืดๆคล้ายกับพุดดิ้ง มาในรสนมที่โซกมาในขนมปัง และก็มีความหวานจากน้ำตาลที่ผิวหน้าเล็กน้อย และนี่ก็คือมิลค์โทสต์ง่ายๆ ส่วนประกอบไม่กี่อย่างลองทำกันดูนะครับ